เออ
เป็นเพื่อน น้ำกาว่า
เอาทูลูกพากันทู น้ำท่วมน้ำท่วม ไฟกระดับน้ำกระท่วมมาเด้อท่านว่า ตกกระตกบ่คือหมู่ หลังคากะสิไปบัดนี้ตีปัวปัวเหาะ ลมมันแห้ง
เราก็ซีไปไม่ได้
จังหวะดังต่ำต่ำอยู่
เพื่อนไปกันเนาะ
อืม
ดังกระเบื้องไปแล้ว
ดังแห้งอะดิ ฝนตกแห้งหลายกับบดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมน้ำท่วมไฟกระดับไฟกระดับพินพายุเฮือนโตนะครับ
เพื่อนกับพี่เป็นอะไรวะ กับพี่
เอ้ยโตโอ้
เอาเมื่อมาได้เด้อ
ตักตักน้ำตักน้ำผู้ประจักโอประจักคุอยู่กลางเฮือนผู้
ไปที่ แต่ว่าเพื่อนตั้งมันไปที่
ฮะ
เพื่อนที่
อังอังแล้วเนาะทินเฮ็ดได้สะ
มันเป็นอะไร
เอาตักเอาครับ
ต้มต้มต้ม
แม่ก็คิดว่ามันบ่ได้
เพื่อนบุพีว่า
พวกแนวบ่เห็นหุ่งเนาะ
จะเห็นบ่บ่ได้
เอาเห็นจนน้ำไหลพี่ละ บิดเอาลูกบิดใส่กระซ้ำ
ไปเป็นคนนี้
โอ้ย เพื่อนก็ยิ่งกว่ากระตานี่ เอาเอาใส่ใส่อันเจ้าก็บิดใส่กระซ้ำติทิดเจ้าสิกวดไปใช่น่ะ เออ บีบมอกลูกบีบใส่กระซ้ำ เออสั่นแหละมาทิ้งกระตักใส่กระซ้ำ แม่ก็เอาแต่คุมาตรงไว้หันแหละผัดเบิ่งน้ำทั้งนี้ผัดอังเบิดเลย ได้สะเอาเลยเหรอ ตักตักเปลี่ยนกระตักเปลี่ยนกระตัก ใช้ใช้ทิศตักเป็นอยู่บ่นี่ โอ้ยทิศตักบ่เป็นช้ำอันนี้บ่ทอกทินช้ำ
ของแท้ของแท้
ของแท้บ่เป็นบ่เป็นที่นะ
จับให้มันลง
เขาบ่ได้เฮ็ดชั้นได้ลูกเบิ่งเบิ่งแม่สิบอกนี่นี่เออเจ้าตักไว้ไว้ชวนไปสิได้ทิศ โอ้ยเบิ่งแม่สิบอกนี่ นี่นี่จับก้านมันนี่นี่จับก้านมันสิ นี่เห็นบ่นี่แม่ได้บ่ล่ะ
ซ้ำหมดกว่าน้ำไป
เอากระเฮ็ดไปสั้นเลยลูก ห่านเจ้าเฮ็ดมันได้บ่สะมันบ่ได้
มันก็ได้อยู่
เออกระเฮ็ดไปสั้นได้ไหมบ่
ทำดีได้
ห่านเวลาที่ตักมาน่ะเจ้าก็อันสุกมาแล้วเจ้าก็หับเอาเลย อืม
ที่ว่าไฟสิบุรับก่อน
โอ้ไฟกระดับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ตักเอาลูก โอ้อยู่หุ่นบักหลาย หัวลงมาให้กว่ากระตา
โอ้ปวดหลังเรา
โอ้ยตักเอาตักเอากวดไปซั่นบ่ซะ เออตักไปซั่นแหละเออ
บ่มีเนี่ยปวดหลังหลายเนาะ
ไฟกระดับ
น้ำมัน
อืม ไฟกระดับ
โอ้คิด
สิเป็นหลังคาข่อยไปไปจักลมไปช่างกระดกกระเดียแท้ หลังคาต่ำต่ำต่ำ เอากวดไปชั่นไม่ได้ที่แต่กวดชั่นน่ะ
น้ำไหลอยู่
โอ้ย
โอ้มาเปลี่ยนที่แล้วเอาเอาอย่างตันเนี่ย
เออเจ้าต้องตักไปชั่น โอ้พ่อแม่พี่น้องไอ้น้ำท่วมเฮือน โอ้ บ่ตักก็บ่ได้แล้ว อยู่ข้างนอกอะบ่กล้าออกไปเลย เสียงสังกะสีตีต่ำต่ำค่ะ
เอาหลังดิ
อือ เสียงสังกะสีเด้ จักผ้าเหลื่อมผ้าดัง น้ำกระท่วมเฮือนบัดนี้ เฮือนไผเป็นคือเฮือนข่อยอยู่บ่นี่ มันคือเป็นจังซี่ เฮือนครัวกะ หัวตามหูน็อตโจกโจก เออ เสร็จมาลูกเสร็จมาแล้วบิด อืม ลูกชาย กับหมู่เพิ่น พากันซอยกัน ที่แม่ตักอยู่ผู้เดียว แม่มาเปลี่ยนกัน โอ้ โอ้ ปิดโหมดเครื่องบินเลยได้พ่อแม่พี่น้องที่สะท้อง อันนี้ก็ได้บ่แม่นว่านั่นเลย เพราะว่า
เอาหลัง
ถ้าดังไม่เป็นตาย่านเลย
ผมหากระต้มไม้สิ
อืม ก็ต้องปิดโหมดเครื่องบินได้ผ้าเหลืองผ้าดัง
น้ำไม่หลัง
บ่แม่นสิมาเล่นแบบ เล่นบ่ได้ได้เล่น
ไอ้ แสบตา
ต้องปิดโหมดเครื่องบินก่อน บ่ปิดบ่ได้ได้
บินแล้วอ่ะ
อืม หืม อุ้ยไม่วัดหัวแม่ใช่ไหม อืม อืม เห็ดหงบ่ลูก อืม ผ้ากระเหลื่อม เออเสร็จแล้วก็บิดบิดใส่กระซ้ำเดียวมันก็เบิดดอกลูก ไฟกระดับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้ากระดัง บิดใช้ที่ทิศของของเธอนะน้ำไหลจกๆอยู่ลูก เออ บิดใช้เออ สั้นขึ้น สั้นขึ้นแล้วมันจังบิดง่ายแล้วลูดลงไปแล้ว
ไม่เห็นเลย
เห็นได้สั้นนะสั้นได้
สิ
สั้นนั้นไม่ถูบ้านได้ขึ้นได้ อืม
สิ เอา โอ้น้ำหมดหลายแห้งเนาะขึ้นไปนี่ เห็นไหม เขากำขึ้น
อืมจนครึ่งกับซ้ำพ่อแม่พี่น้อง โพดโพ จนครึ่งกับซ้ำเลย โอ้ นึกว่ากระเตาะกระตา <laughs> เสร็จบังดูลูกบอลนันใต้โซฟา บอลตีนเจ้าก็คือน้ำลายฮะ มีแต่คุมีแต่นั่นแหละ หลังคาอยู่ข้างนอกจะว่าไปจักตีต่ำต่ำเขาเมื่อกี้นี่แต่ย่านใช่
ตอนที่มันจะตอนเช้าเนาะ
นั่งนบมือนบตีนอยู่ให้เพิ่นเอาหลีกเอาเว้นเด้อวะลมแห้งเลยแต่ย่าน เออกวดออกมาลูกทางใต้ ทางทางตู้เย็นเพิ่นได้ลูก
อันนี้
แม่นทางกระตุกน้ำทางตู้เย็น เออเห็นบอมันมา พากันตัก ใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อย อืม เออสูไปดอกบอลมัน บอลก้นกับซ้ำ เดี๋ยวจะเอาไปเทอยู่ในห้องน้ำเอาเอาเหยียบไปใช่มันกันน้ำมันก็ออกคือเก่าเลยลูก เออเนาะทั้งสี่สิใช้กระชาบนะหมดทิศแล้ว เออ เสร็จมาทั้งโอทั้งยางพะลูก ทั้งโอทั้งคู่ผู้ น้ำคือกันได้นะแถวนั้น เกือบถ่วมเพื่อน เอาผู้เตโอแม่ฉันนะ เสร็จแล้วก็อันเอาอันนั้นชุบเอา เอาไม่ถูเฮือดชุบแล้วเจ้ากระบิดลูกมันเปียกน้ำมันย่อยเลย โอ้ไฟกระดับเบื่อไฟดับอีกแล้วป่ะนี่จักสิมาดูบ่
รักษาไฟฟ้าเข้า
ฮะ
รักษาไฟฟ้าลงค่ะ
จังว่าเสาไฟฟ้าหักไปจังเนาะ
จะหักจบเลยเนาะ
โอ้ เสาไฟฟ้าหักไปจัง
เพื่อสิแปลงแล้วแหละ
อืม ไปรถ เบิดบ้ามทางตู้เย็น อ้าพ่อแม่พี่น้องได้เครื่องกับซ้ำหนึ่งอันนี้ เนาะ ในคุแม่ตรงอีก ไฟยันบ่มาหมดนี่นะ ลมแห้งอะไรเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องเลย ตายไฟบ่มาสะท้อง ภูมิใจเลย เสร็จลูก ทางขู่ดำพุ่นได้ทิศทางนั้นน่ะเสร็จมาดูทางขู่ดำหน้าห้องแม่ หน้าห้องแม่นะ เอาเจ้าบ่เห็นบ่ขู่ดำนะลูก
หนักหน้า
อืม เออเสร็จนะ โอ้ยลูกเอ้ย เบิ่งดูทางนี้อังบ่ทางตู้เย็นนะจะเบิ่งดูลูก พายุเข้าพายุเข้า ปีนี้ตกครั้งแรกก็ยังแบบ สุดๆเลยอ่ะ บอลกระตุกนี่ได้สรุปเอากระตุกเซียนไปทางตู้เย็น
มีอะไร
อืม อืม ถูทั่วฟ้าเอาไม้ถูบ้านนะลูกมากวดเอาก่อน มากวดออกก่อนโอ้ผิดตักบ่เป็นจ้ะ บ่ซ้ำทิศจ้ะเออกวดออกมาสั้นนะลูกเออ
เอากระตักตกแต่ง
เอาดิกวดออกมานะเออกวดออกมาแบบสั้นตัวกระตักเลยตัวกับมัน
ใช้
อืม อืม โอเคนะ ซอยกันซอยกัน โอ้ย สิแหละเพื่อน คือตานี่ หัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักมันหัวจักมันอหย่างมันบ่แม่นหัวได้ไปสินะ บ่แม่นอันหลังคาไปหรอบ่นี่ สั่นมันบ่ลงมาขนาดนี้ดอกน้ำนี่ ตายคักๆหาคนเฮ็ดให้ก็ยาก หาสร้างก็ยาก โอ้ย จะไม่ก็ฟาดหัวกันเองเนี่ย <laughs> พาลงเลย เอาไปเทก่อนไปลูกเอาไปเทก่อนแล้วก็จังมาเอามาเช็ดใหม่ไป หามพากันหามไปเทในห้องน้ำก่อนไว้ ระวังมือเด้อคอยย่างเด้อ พากันคอยย่างเด้อ คอยย่างเด้อลูกเด้อ มันมืนเลย โอ้ยมีแห้งเด้ มีแห้งเด้ไฟมาเลย เอาไปลูก เดี๋ยวแม่สิหาผ้ามาเช็ดบัด แล้วเจ้าชุเจ้าเอามาอีกเด้อกระซ้ำนะเด้อลูกเด้อ โอ้ยไฟมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พายุเข้ากระดกกระเดียเนาะ ตายห้าสะทงก็ได้ เฮือนยังยิ่งกว่ายิ่งกว่ากระตา ผู้เจ้ามันหัวลงมาแต่ใส่มันหัวหรือว่ามันไหลมานี่ก็ได้ กระดกกระเดียอะไร หน้าห้องกะหัว เฮือนครัวกะหัว โคตรโพ บ่เคยคิด ผ้าก็ยังดังอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เปียกบ่ได้นี่นะ โอ้ โห น้ำท่วมเฮือนน้ำท่วมเฮือนไฟกระดับเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เคยคิดบ่เคยเห็น โพดโพลีรอ โอ้ย ไฟดับไฟดับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะต้องขอเซ็ตเฮือนก่อนเด้อบัดนี้เนาะ ไฟมาแล้วคอมไฟมานี่เซ็ตเฮือนแล้วก็สิไปหาอาบน้ำอาบในบัดนี้ โอ้ พากันเอาคู่เอาไปสั่งมาตรงกันโอ้ โอ้
คนมันมาแบบเดียวเลยเนาะ
อืม เอาลูกเซ็ตบัดนี้ตั้งตั้งไว้แล้วก็เซ็ตขั้นใช้กระซ้ำ
ไปยัง
เอากระเซ็ตแล้วก็บีบใช้กระซ้ำไป
เช็ดยัง
เซ็ตนังเซ็ตเฮือน
มาเช็ด มาใส่กัน
เออก็ซอยกันแล้วเดี๋ยวแม่ก็สิเซ็ต อืม เออแม่เก็บเบิ่ง ต้องเอาผ้า
ไม่ก้อน้
โอ มันไหลออกมาแต่นี่ มันไหลมาแต่ประตูเว้ยพี่น้องเอ้ย มันไหลแบบว่าโอ้มันนั่น มันลมเลยลมแห้งแหละบัดนี้น้ำมันตีเข้ามาตีเข้ามาทางประตูพี่เด้ อ้าฮะ อยากสิเว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปวดโพก ไม่แปลง เออหาเสร็จ หาผ้าเสร็จก็เด้อบัด ก็นึกว่ามันไหลมาแต่ใส่ซะแล้ว
เปลี่ยนปะ เดี๋ยวเปลี่ยนปะ เปลี่ยน ไม่ได้
ให้ลูกชายเฮ็ด ม่วนเพิ่นว่า อืม เสร็จเลย เสร็จแล้วก็เวลามันนั่นก็ บิดใส่อัน น้ำมันมาแต่ผู้พ่อแม่พี่น้องมันมาแต่ประตูเนาะ อืมโหดโพ เดี๋ยวจังตันลูกเสร็จเสร็จแล้วก่อนเสร็จทั้งโซฟาอย่างแล้วก่อนละจังตันไว้ ถ้ามันนั่นแหละมันเปียกลายมันเปียกเวทแล้วเจ้ากะไอ้บิดใส่กระซ้ำ
เงียบอะไรมา อ๋อ
ยามันดอกลูกปล่อยไว้ฉันแหละเดี๋ยวจังเอาเฮาจังเอาผ่ามากันไว้ เพื่อนประจอยเพื่อนประจอยกับสิเขาคือกัน
ถามแล้วได้แบบ
เขาคือกันเพื่อนประจอยเขา หัวบ่พอไหลออกมาแต่ข้างนอกแล้ว
ก็เมียดีคน เพื่อนแผงเขาเลย
เกินไป ตั้งขึ้นในลูกแผ่นนั่นแม่นะ
ก็ไม่เอาเงินถึงกระเป๋า
อืม เออม้วนแล้วตั้งขึ้นแล้ว เออ
ตัดแล้ว
ม้วนจะดีกว่านะ มันบ่เยอะหรอก มาเสร็จทั้งนี้ก่อนกว่าลูก เสร็จทั้งนี้แห้งแล้วจัง
เนี่ยทางนี้อ่ะ
เอาจ้ะ ฮะ
ทางนี้
เออยามันเสร็จทั้งนี้ก่อน เสร็จทั้งนั้นเออเสร็จทั้งนี้ให้มันแห้งก่อนเปิดพัดลมใส่ครับพิดเปิดพัดลมทางแล้วลูก เออเสร็จทั้งนั้นแล้วลูกก่อนเออ โอ้น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นน้ำท่วมเฮือน เอา
ยัง
มาเฮ็ดตีเฮ็ดยังน่ะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอย่างตอนนี้
เดี๋ยวคุณใช้ได้ป่ะ
เออเปิดพัดลมใส่ให้มันแห้ง
ไอ้เราก็ขอ
เปิดพัดลมเปิดพัดลมให้มันแห้ง โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องไอคลิปนี้สะท้องกับสิขอจบคลิปไปก่อนเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปเลยเด้อสบายดีและสวัสดีป้าสุขุทุกคนเสร็จเฮือนก่อน